ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แม่ค้ามีมีดมาเปิดการขายทั้งหมดสิบเล่มนะคะเป็นงานของทางร้านและงานฝากขายค่ะทุกเล่มจะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อชุบคมแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตรค่ะค่ะเล่มที่หนึ่งนะคะเล่มที่หนึ่งความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วความกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันหนาห้ามิลตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกสวยงามจ้าค่ะเล่มที่หนึ่งราคาแปดร้อยเก้าสิบรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่สองนะคะเล่มที่สองเป็นแลมโบ้ความยาว สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วสันหนา ห้าจุดห้า มิลตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกครบจ้ะราคาแปดร้อยเก้าสิบรวมส่งค่ะเล่มที่สามนะคะเล่มที่สามเป็นแลมโบ้ความยาว สิบเอ็ด นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนา ห้า มิลตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่ สวยงามเหมือนกันค่ะราคาแปดร้อยเก้าสิบรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่สี่นะคะเล่มที่สี่ความยาวของใบมีด สิบจุดสาม นิ้วความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วสันหนา สี่ มิลตัวด้าม สี่จุดสาม นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลนะคะราคาแปดร้อยเก้าสิบรวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่ห้านะคะเล่มที่ห้าเป็นดาบซามูไรค่ะความยาวของใบมีด สิบหก นิ้วความกว้าง หนึ่งจุดสาม นิ้วสันหนา ห้า มิลตัวด้าม หก นิ้วค่ะเป็นด้ามไม้มงคลฉลุลายปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะสวยมากนะคะเล่มนี้ ค่ะราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่หกนะคะเล่มที่หก ความยาวของใบมีด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วความกว้าง สอง นิ้วสันหนา ห้า มิลตัวด้าม หก นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะ แต่งสันหยักสุดใบมีดสวยมากค่ะเล่มนี้ราคาแปดร้อยเก้าสิบรวมส่งค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะเล่มที่เจ็ดเป็นโบวี่ความยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วความกว้าง สอง นิ้วสันหนา หก มิลตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกครบจ้ะสวยงามมาก ค่ะเล่มนี้ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งจ้า ค่ะสวยงามมากค่ะเล่มนี้ค่ะเล่มที่แปดนะคะเล่มที่แปดความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วสันหนา ห้า มิลตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลค่ะ ค่ะตัวสันแต่งสันหยักสุดใบสวยมากค่ะ ค่ะสวยค่ะเล่มนี้ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่เก้าเป็นโบวี่ความยาว สิบจุดสาม นิ้วค่ะ สวยมากนะคะเล่มนี้ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วแต่งสันนะคะตัวด้ามเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกครบสวยงามค่ะ ค่ะสวยมากค่ะโบวีเล่มนี้ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งค่ะ ค่ะแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง ค่ะทุกเล่ม ปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะเล่มที่สิบความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วความกว้าง สอง นิ้วสันหนา เจ็ด มิลตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลฉลุลายปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะ ค่ะสันหนามากเล่มนี้ ฟันหนักได้สบายเลยค่ะราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นเอง ค่ะ ทุกเล่ม สวยๆทุกเล่มเลยค่ะ ค่ะ สนใจแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยค่ะ สินค้ามีประกันทั้งหมด สิบห้า วันนะคะ รับประกันเฉพาะใบมีดค่ะ ขอบคุณค่ะ